สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับรายการอ้ายเก๋อเล่
เกอร์เลอร์
อวันนี้
EP
EP ไหนอัน 3 4 4 รายการที่ 4แนะนำตัวค่ะอาจารย์
4ครับ EP 4ครับผม <coughs> ครับกับพี่ ครูเหวยครับครูเหวยครับผม คุณเขตตะวันครับผม
อาจารย์เขตตะวันพี่แนนค่ะ
ครับ
เหมือนเดิมเราสองคนมา เรียนรู้คำศัพท์ตอนนี้เดือนไหนแล้วเนี่ยอาจารย์เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว
ครับ ครับผม
เนาะอาจารย์เขาไม่ค่อยว่างเขาคิวเยอะ
ครับผมเคียวครับคุณดังก็เป็นแบบนี้แหละครับผม
ฮอตเขาเป็นผู้ชาย เขาจะเป็น hot nerd รู้จัก hot nerd ไหมแบบว่า
ใช่ครับผม
hot hot หน่อย
ใช่ คนดังก็เป็นแบบนี้แหละธรรมดาครับผม
โอเค ตอนนี้เดือนอะไรเข้าเดือนเมษา
เดือนเมษาครับผม
หน้าร้อน
หน้าร้อน
ตอนนี้น่ารัก
อ๋อ เรามาพูดถึงเรื่อง
โหอาจารย์
สงกรานต์ดีกว่านะไม่อย่าไม่พูดถึงเรื่องหน้าโอเค
เมินมุกหนูเลยอ่ะ โอเคเรามา หน้าร้อนเดือนเมษาเราก็ต้องนึกถึงสงกรานต์ใช่ไหมคะสงกรานต์เรามาคำศัพท์คำแรกดีกว่ามาเลยค่ะวันสงกรานต์
ครับ ครับผมสงกรานต์ครับผม คำว่า สงกรานต์ภาษาจีนอ่านว่า宋干节
ค่ะ ส่งการเจ๋
ครับผม宋干节อันนี้คือเวลาแปลนั้นมันจะมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือตามเสียง
ค่ะ อ๋อตามเสียงเลย
อย่างเหมือนภาษาไทยก็คือ
สงกรานต์
ส่งการ
ส่งกรานต์
เจก็คือเทศกาลนะครับก็ส่งการเจอย่างเหมือนอะไรเราก็เพิ่มคำว่าเจก็อย่างเหมือนตรุษจีนก็ชวนเจ
ชุนเจ๋อ๋อ
ไหว้พระจันทร์จงเชียวเจอันนี้ก็คือส่งการเจถ้าไปตามความหมายอย่างเหมือนคำว่าศาสตร์
จงชูเจ๋ สาดสาดน้ำ
ออกเสียงให้ชัดนะครับศาสตร์
สาด สาดออกเสียงยาวนะจ้าไม่ออกเสียงสั้นๆนะ
อ๋อจะไม่อ๋อโทษทีภาษาไทยผมไม่ค่อยแข็ง
สอเสือสาดดอเด็กไม่
อ๋อ
เอาเสียงแบบสั้นๆนะจ๊ะ
ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงขออภัย
ถ้าสั้นๆมันจะสะดุ้ง
ด้วยนะครับครับผมคำว่าโพ
โพ
โพโพก็คือศาสตร์
โพโพ หนูออกเสียงถูกไหมโพ
ได้
ได้นะ
水
สวย
水ก็คือน้ำ
นะสวยไม่ใช่สวย้
ครับ โอ เรียนภาษาจีนกันอ่ะ泼水ก็คือสาดน้ำ
โพสวย สาดน้ำ
นะครับสาดน้ำอย่างเหมือนเราอาจจะไปตามความหมาย泼水节
โพสวยเจียอ๋อโพก็คือเทศกาลสาดน้ำนั่นเองอ๋อ
ได้ครับ ใช่ครับหรือเราจะไปตามเสียงก็คือส่งการเจ
ส่งก่อนเจียอ๋อได้สองอย่างได้สองอย่างพูดได้สองอย่างภาษาจีน
ก็คืออันเดียวกันนั่นเองใช่ครับผมอัน โอเคเราพูดถึงเรื่องน้ำอย่าลืมด้วยนะวันนี้มีสปอนเซอร์มา
จ้ะ
support ด้วยนะวันนี้
<laughs> นะสปอนเซอร์นะคะน้ำเกริกน้ำเกริกน้ำเกริกน้ำก็
อ๋อ
อะไรนะอาจารย์เมื่อกี้ <laughs> ลืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อยัง
อย่าเพิ่ง
เพิ่ง
ว่ายน้ำก่อน
ว่ายน้ำโอ้ตายแล้วเราดำน้ำได้ไหม
ครับ ครับว่ายน้ำก่อน โอ้ยไปกันใหญ่แล้วนะ สุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสง
宋干节快乐อุ้ยใช้ได้อยู่นะผมยังไม่สอนนะใช้ได้ใช้ได้อ๋อ
กรานต์เจ๋ 快乐เก่งเก่งระดับอัจฉริยะส่งมาเกิด
อ๋อเหรอ <laughs> เอาเวลาสงกรานต์ไป ทำอะไรบ้างคนไทยสงกรานต์
สงกรานต์ก็จะไปไหว้พระหรือเปล่าทำบุญตักบาตรตอนเช้าค่ะ
อ๋อ ทำบุญตักบาตรก็คือ行善积德
โหยาวเชียว
行善积德
ฉิงชานจี้เต๋อ
เอาเราตัดไปง่ายๆ 行善
ฉิงชานก็ได้อ๋อสั้นๆก็ได้ยาวๆฉิงอะไรนะฉิงจ้าน
行善ก็คือ ทำสิ่งที่ดีครับผมทำสิ่งที่ดี 行善
ฉิงชานชานนะเออฉิงชานนะออกเสียงให้ถูกนะ
行善โอเค หรือ ทำบุญให้ทานก็คือคำว่า布施
ให้ทาน ให้ทาน
布施อ๋อให้ทานทานอะไรบ้างครับ
ทานข้าวมันไก่
<laughs> อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ให้ทานแล้วนะคะออกเสียงว่าไงนะให้ทาน
ครับ 布施
ปู้ชื่อ
布施ครับผม
ปู้ชื่อแปลว่าให้ทานให้ทานให้บุญอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ใช่ครับให้ทาน ใช่ครับให้ทานให้บุญครับผม ต่อไปก็คือวัดความร้อนอ๋อ
วัดความดัน
วัดความดัน
วัดกันไหมวัดกันไหมอ๋อแบบ
วัด อ๋อวัด寺庙
ชื่ออาจารย์
寺庙
ซื่อเนียว โอ้ยออกเสียง
เอาเสียงเป็นเมีย
คอยที่อาจารย์คอยที่
寺庙
ซื่อเมี่ยวเออซื่อเมี่ยว
โอเค 寺庙โอเควัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในไทยวัดอะไรครับ
วัดพระแก้ว
อ๋อวัดพระแก้วก็คือพระที่เป็นหยกไงเราเรียกว่ายี่ฝอซื่อ
ใช่ไหม ยู่โฝซื่อ
เป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดและเป็นวัดที่ไม่มี
พระส
พระสงฆ์พระสงฆ์ก็คือ
งฆ์ พระสงฆ์ภาษาจีน
僧侣
ซ่งอะไรนะจ๊ะ
僧侣
ซ่งหรือซ่งหรือ
หรือว่า和尚ก็ได้ 僧人ก็ได้เราพูดง่าย僧人
เหอชั่น ซ่งเหริน
僧人ง่ายกว่าใช่ป่ะ
ออกเสียงง่ายกว่าซ่งเหริน
จะเป็น โอเควัดพระแก้วเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์นะครับแล้วก็เป็นพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปพระพุทธรูปก็คือเป็นไอ้ที่เหมือนป่ะแกะสลักองค์นี้ใช่ไหมป่ะอันนั้นเรียกว่า佛像
พระสงฆ์ พระพุทธรูป องค์ปูน โฟเชียง
โอเค佛像
โฟเชียงโอเค
โอเคอันนี้ก็คือพระรูปกับพระสงฆ์ที่มันความแตกต่างกันนะครับพูดถึงเรื่องสงกรานต์อยากจะพูดถึงเรื่อง
พระสงฆ์
สงกรานต์ที่จีนด้วยนะครับสงกรานต์ที่จีนนั้นที่อาจจะเป็นเขาถามว่าไอ้จีนนี้มีสงกรานต์เขาเล่นสงกรานต์กันไหมครับมีบ้างแต่ว่าไม่มากครับทำไม
เล่นไหม หนาว
หนาวถูกต้องครับเดือนเมษา
<laughs> หนาว หนาวยังหนาวอยู่
ที่มีที่เล่นสงกรานต์ส่วนมากจะอยู่แถวยูนนานครับมณฑลยูนนาน
ค่ะ ยูนนานอ๋อยูนนานก็จะติดกับไทยใช่ไหมจะติดภาคเหนือไทยใช่ไหมใกล้ๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ 12ปันนานั่น
12 ปันนาอาจจะติดกับภาคเหนือ
12 นะไม่13นะคือมีแค่12โอเค12ปันนา
12 จ้ะ มุกอะไรจัน
ไม่รู้ ครับ
<laughs> เอาละ
อยู่มันจะเล่นอยู่แถวแถวนั้นเพราะว่า ที่เรียกว่าชาวไต
อ๋อชาวไต
เราเรียกว่าชาวไทย
อืมอืม
ไต่จูก็คือเขาเล่นสงกรานต์เหมือนกันเขาก็เล่นน้ำอาจจะไม่เหมือนเรา เขาจะทำเหมือนกิจกรรมมากกว่าของเราจะเป็นเทศกาลของเราจะดูเหมือนกิจกรรมมากกว่าเพราะว่าเขาจะเล่นไม่ได้ทั่วไปครับผม
อ๋อ เขาก็จะเล่นแค่เฉพาะกลุ่มชาติเขาเรียกชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับมันจะเหมือนสงกรานต์แล้ว
วัฒนธรรมก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับซึ่งวัฒนธรรมที่อยู่แถวยุนนานชาวไตนะครับ
ชาวไต
ที่จะมีพวกที่วัฒนธรรมที่คล้ายกับภาษาคล้ายกับประเทศไทยมากเช่น
อืม
เข้าพรรษากับออกพรรษา
อ๋อเขาก็จะนับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน
ใช่ครับ ศาสนาก็จะใช่ครับอย่างเหมือนถามว่าเข้าพรรษานี่ต้องกี่เดือนนะ
เข้าพรรษา3 เดือนค่ะ
3 เดือนเหมือนกันเข้าพรรษา3 เดือนแล้วออกพรรษาก็คือ อย่างเหมือนอยู่ที่เมืองไทยนี่เข้าพรรษาก็คือพระจะต้องเข้าไปไม่ออกมาใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่จีนก็คืออย่างเหมือนที่ผมศึกษามาก็คือถ้าเป็นเข้าพรรษาอยู่ที่แถวชาวไตนะครับ
ค่ะ
ทำไมเขาไม่เข้าพรรษาเพราะว่า เข้าพรรษาก็คือช่วงที่เดือนไหนนะ
เข้าพรรษากรกฎาใช่ไหมกรกฎาใช่
ใช่ครับ จะไปเก้าหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือ3 เดือนนี้ <coughs> จะเป็นช่วงที่ต้องไปปลูกข้าวทำนาแล้วผู้ชายผู้หญิงก็คือห้ามจีบกันทำไม เพราะว่าผู้ชายผู้หญิงจีบกันแล้วมันจะไม่มีเวลาไปดูแลทุ่งนาดังนั้น
อ๋อ
ข้างบนอ่ะ ข้างบนอ่ะเรียกว่าอะไร เรียกพระเจ้าอ่ะเขาจะสั่งมาให้ว่า3
ค่ะ
เดือนนี้งดกิจกรรมนี้เพื่อที่จะให้ไป
อ๋องดกิจกรรม ทำนาซะ
ทำนาพอ3 เดือนนี้ผ่านไปนาก็จะประมาณ โอเคแล้วเขา
ตั้งท้องพอดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือทำนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจนถึงวันที่ออกพรรษาผู้ชายผู้หญิงถึงจะมาจีบกันได้
อ๋อขอ3 เดือนพอขอ3 เดือนงดกิจกรรม
ใช่ครับใช่ครับก็คืองดต้องไปทำปลูกข้าวทำนาก่อนโอเคอันนี้คือเป็นวัฒนธรรมที่มันเหมือนกันแล้วก็มีความแตกต่างกันนะครับผม
ความแตกต่างกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แอบแทรกมานิดนึงเนาะอ๋อโอเคเรามาเข้าคำศัพท์ต่อดีกว่าเนาะ
ครับ ใช่ครับครับผม ครับผม
ก่อเจดีย์ทราย
ก็พระเจดีย์ทราย ตุยซา
พอสงกรานต์เราก็จะต้องแบบมีการ
อ่า
ไปขนทรายเข้าวัดก่อนขนทรายเข้าวัดแล้วก็มาก่อเจดีย์ทราย
ครับผม ครับผม โอเค อ่ะก่อก็คือตุยทรายก็คือชาฝอถาก็คือเจดีย์แสดงว่าก็คือ
ด้วย
ตุยชาฝอถา โอเค
อ๋อโอเค
ครับ
ค่ะ
รดน้ำหัว
แล้วก็อ๋อมันต้องถึงรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
รดน้ำหัวผู้ใหญ่ได้ใช่ป่ะ
อาจารย์เคยรดน้ำดำหัวไหมคะ
ไม่เคยครับ
แล้วแบบเป็นการแบบเหมือนรดน้ำบ่าวสาวแต่เปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่
อ๋อโอเคผู้ใหญ่
เราก็จะอวยพรให้ผู้ใหญ่เราก็เอาน้ำมารดมืออย่างเงี้ย
อ่า เออ
อย่างนั้นล่ะอาจารย์
เกจังอ๋ออันนี้ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ยังยัง
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่อ๋อยัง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 อ๋อ
ยัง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 รดน้ำดำหัวภาษาจีน
อ่า 给长辈给给ก็คือให้长辈ก็คือผู้ใหญ่
เก๋จะ เปิดใหญ่อ๋อให้
洒水淋水淋水ดีกว่า
ลิ้นน้ำหรือเปล่า
ลิ้นกับโพจะต่างกันลิ้นก็คือเอาน้ำแบบเล่ๆลงมาโพก็คือแบบนี้
ลิ้นช่วย อ๋อ อ๋อโพคือสาดแต่ถ้าหลิน
ใช่ครับ ใช่ครับ โพก็คือสาด
ส ดสาด
อ่า เหรียญก็คือเอามาแบบเละๆเอา
ลินก็คือลินอะคล้ายๆลินอะออกเสียงคล้ายๆกันลินก็คือลินจำง่ายๆเนาะลินก็คือลินออกมาติ๊กติ๊กติ๊ก
ใช่ครับเลยอ๋อโอเคครับผมครับผม โอเคผมโอเค
ค่ะไปต่อค่ะ
สุดท้าย มีความสุข
สงกรานต์เราก็ต้องมีความสุขเนาะมาเจอครอบครัว
ใช่ครับ ง่ายที่สุดเลย
ควายเลอร์
ที่ director ให้มามันคำยาวมากผมเลยตัดไปคำว่า 快乐จบเลยอี
อ๋อมันยาวมากโอเค ควายเลอร์ไอ้
快乐
บอกแล้วอัจฉริยะผมเกิด
โอเคสุดท้าย
โอเค
泼水节
泼水节
快乐
快乐ก็คือเทศกาล
泼水节快乐
มีความสุขในวันสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่อีกคำหนึ่งที่บอกว่าไปตามเสียงไปตามความหมาย
ส่งกรานต์เจี๋ยควายเลอ
ส่ง เจี๋ย นักเรียนนี่ผ่าน
น่ารัก
ให้90
90เต็ม
เต็มหมื่น
โถอาจารย์ทำไมน้อยจัง
ครับผม
โถ
ครับ
ไปเถอะเราปิดรายการกันดีกว่าก่อนที่เราจะไหลไปกับน้ำนะคะ
ครับผม โอเค
โอเคกับ EP ที่4เราก็ สวัสดี
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจเจียนใช่ไหม
泼水节快乐再见。
ใจเจีย น